ไปแล้ว
สวัสดีครับวันนี้วังคำ family เรามาซื้อของนะครับผม เราไปซื้อเม็ดผักไปปลูกแล้วก็ซื้อของใช้ในบ้านนะครับไปชมกันเลยครับผม
ไอ้พวกมันจะได้นี่ป่ะ
อะไรสกอต
สกอต199
ไปลูกเดินไปก่อนมันต้อง
แบรนด์สำหรับเด็กป่ะ
ไป
ไปปะ
เรามาที่อำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับ
ร้อยก็
ถูกจริงเลย
เดี๋ยวค่อยมาซื้อเดี๋ยวค่อยมาซื้อ
เดี๋ยวค่อยมาซื้อเดินไปก่อน เราไปหาสิ่งที่เราต้องการก่อน
สีย้อมผมใช่ไหมป่ะ
สีย้อมผม
นี่ไงเธอสีอมบอก
นี่ไงฝั่งนี้แม่
นี่เบอร์2,000 เยน
นี่พอเหมาะกับนี่ป่ะ
2,000 เยน
ไม่พอจะเอาสีดำ
ตัวต้องการ พี่ว่าต้องเอาสีฟ้าออก
ฮะ สีดำธรรมดานี่แหละมันไม่ใช่ผู้หญิง
ผู้ชายก็ใช้ได้ แบบนี้ไหมป่ะ
ปากกาย
เอาแบบสระหรือแบบย้อม
แบบย้อมนะ
เฮ้ยนี่ พ่อมา
โอ้มันฝรั่งนะลูกอันนี้ <laughs> ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ผู้ชาย แจ็คกี้เลือกเองเหรอ
เหรอ ใครนะ
แจ็คกี้
เด็กกี้คือใคร
ก็คนในรูปนี่แหละ
อันนี้ได้ไหมเราอ๋อนี่
ก็บอกให้พ่อ เนี่ยซื้อเป็นไงบอกแล้วพ่อไว้ในตรงนี้สีนี้
อันนี้มันเป็นครีมเหรอ ครีมเปลี่ยน ทำง่ายไหม
ได้ย้อมของกันไม่ได้เลย
เหรอ
นี่คืออะไรอ่ะ มันมาอยู่อะไรตรงนี้
ตัวไหนดีตัวนี้ดีไหม มีตัวอย่างด้วยเนี่ยเอาตัวนี้ มีนางแบบด้วย หรือผู้ชายผู้ชาย
ใช่ไหมล่ะพ่อ
ไม่คือกันนะผู้หญิงผู้ชายคือกัน
โอ้นี่ก็มีผู้ชายอยู่ ไป
ถ้าเป็นผู้ชายมันจะเป็นหัวเขาหัวสี
ไปเดินต่อเดินต่อ
แม่ที่จะมันยังนะคะซุปไก่สำหรับเด็ก นี่ไม่ใช่เหรอน้ำยาของนี่
มีแล้วที่บ้านมี ผงซักฟอกก็เพิ่งซื้อเมื่อวาน
อันนี้
มันเป็นกะล่าง
น้ำยาล้างจานได้ไหม
ดูราคา แกะแล้วนะคะ
พริกผงเหรอ
แกะ เช็คราคา20 บาทค่ะ
เอาเลย
นะ
เอาเลย
เอาดิ
ก็เอาเลย เดี๋ยวหาชุดต้มจืดกัน อันนี้ชุดพะโล้ อันนี้แล้ว อ๋อ พริกน้ำปลา อันนี้กระเทียมเจียว หอมเจียว
ว่าไม่ได้ป่ะ
อะไรอ่ะ
ชาตามือ ชาเลย
ไม่ได้นี่พอเอานี่
เอาไปชงกินด้วยดีกว่า ใช่ป่ะ ลืมดูราคา
ได้หอมเจียวกระเทียมเจียวแล้ว
72 บาท
โอ้แพงไปลูก
แล้วจะเอาหาสิ่งเล็กกันแทน
ว้าวลูกอมไม่ยักษ์ ไม่ยักษ์
ไปดูเสือน้ำมันกัน อยู่ไหนเนาะ เสือน้ำมัน พริกเอาไหมเข็มขัดเนี่ย พริก เอาไหมเข็มขัด เอาแบบไหนใส่ไปใส่กางเกงยีนพริกนะ
ไหน นี่ไหมพ่อ
ของผู้หญิงอันนี้
เดี๋ยว
ผู้ชายไม่รู้
เป็นนี่เหรอ
จริงๆมันก็เป็นของผู้หญิงหมดอะเส้นเล็กๆนะ
อ่ะ
นี่เอานี่40 กว่าบาทเนี่ยเอาไหม ผู้ชายได้อยู่พริกเป็นผู้ตัวเล็ก อันนั้นเส้นละ100ผู้ใหญ่ละ จะเอานี่บะ เอออันนี้ได้อันนี้ของผู้ใหญ่
มันตัดสั้นลงก็ไม่ได้หรอวะ
100 ได้ตัดหัวมัน
มันไปตัดไหม เอาไปตัดอะไร
มันเส้นใหญ่นะพี่
พอดีนี่ แต่นั้น
เดี๋ยวเราไปเอง
ก็โดนเยอะจะป่วยแล้วอ่ะ
ในคาดอยู่ไหนฮะ
ใช่ป่ะ ยาชาถุงเล็กลงแต่ว่า
นะ
เอาไปก็ไม่ติด
แจะพร้อมนมข้นด้วย
หนึ่งแถมหนึ่ง
ใช่ 24 บาทนี่เราเห็นวุ้นด้วยนะมือวุ้นที่เขาใส่กินกับชา กินกับน้ำปั่น
วุ้นไหนเรารู้จักไข่มุก
มาเนี่ยมาดูดิ
เฮ้ยพ่อ
ครับ
เซตใช้ได้หลายปีของขวัญวันเกิด
ว่าเอาไหมเนี่ย
อืม ไม่เอามันยังใช้ได้อยู่มันยังไม่หมดที่บ้านเรายังไม่หมด
ไม่ได้เลยก็
เขียงเอาไม่เอาเขียงไม้
อืม เป็น159เขียงไม้เท่าไหร่พี่
เขียงไม้139
อืม ของมีเยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวลูกผม ดูที่ลูกเสือน้ำมันตรงไหน เจอไหม
เสียน้ำมัน
แม่จะเอาไปปูบนบ้าน อันนี้เป็นเครื่องครัว
เราเห็นแต่ยาเดียว
นะ ยาเทียมมองเห็นอยู่ พอไปหาเสือน้ำมัน หาเสือน้ำมัน
คนลื่นเลยแม่ ได้ขายที่เดียวไหมเนี่ย ซื้อยาเทียมไปทำอะไรเนี่ย ว่าเอาไว้ยาเทียม
ไม่เอา
ไปซื้อที่บ้าน เอาไม่ใช่ค่ะ
ไม่เอาเสือน้ำมันไม่มีแล้ว หรือว่าอยู่ฝั่งฝุ่นบอกว่าขาดกับบ่เห็นนะ เจอปะลูก
ไม่เจอ ไม่
ไม่รู้สึกว่าไม่เจอครับเสือน้ำมัน สิ่งที่เราต้องการแล้วก็คลาด ปกติมันต้องมีอยู่แล้ว นี่มีแต่ของกินนะฝั่งนี้ ถุงดำ น้ำมันพืชเป็นกล่อง ครับ ไหน มันไม่ใช่นะที่นอนปิกนิก อาสนะพระสงฆ์อะนะ ต้องไปร้านเกษตรโดยตรง ดูแล้วไม่มีครับ มีตาของตาข่ายมีของกินของใช้อุปกรณ์ครัวมีหมด โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับไม่มีครับที่เราต้องการไม่มี